สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับชายน้อยรถเกี่ยว เมื่อนี้มาอยู่กับเจรัตครับ มาคุย สวัสดีครับเจ อันมาคุยว่าเสียเอารถใหม่ครับพี่น้องครับ มาให้เจขยายปากให้
อ๋อ
เอ่อตกลงเจ เฮ็ดให้เนาะ
เฮ็ด แต่หน่อยเพิ่นจะเอารถเจ็ดสิบโปรตัวใหม่มาขยายปาก
ครับ แมนครับแมนแมน
เพิ่นว่าให้เฮ็ดครบเซตเกลียวดันคอสปริงสายวัดคู่ตู้เป่าลูกดาวหกแฉก
ครับเอาเอาเอาเต็ม
เอาเต็มสเต็ป
เต็มเต็ม แบบระบบของอูเลยไหมเจ
แมน
อ่าในอูนี่เฮ็ดได้ดีที่สุดสำหรับมันท้องใช้หน่อยรถเกียร์มันก็ต้องจัดเต็มครับ พี่น้องครับ
แมน
เดี๋ยวสิไปเอารถ ไปเอารถมาให้เจเพิ่นขยายครับเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องถ้าติดตามรถใช้หน่อยครับ
เยียบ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 
ว่าสิ เป็นแนวใดแล้วก็เป็นท่านเกี่ยวคือหน้าปังเนาะเจเนาะ
ท่าน
ท่านได้ทดทดทดสอบเนาะ
ท่านได้ทดสอบรับได้หลายบ่ต้องห่วง
อันงานหลายอยู่บ่ซุมื้อนี้นะ
อันงานก็หลายอยู่แต่ทีมสร้างก็หลาย
ที่ทีมสั่งคือว่าอันนี้สั่งสั่งบ่พอบ่
สร้างว่าพ่ออยากได้อีกสิบคน
สิ สั่งอีหยัง
ช่างยนต์
สั่งยนต์
ช่างยนต์ช่าง
ที่เอ่อจบมาใหม่ๆบ่
จบมาใหม่ๆก็ได้
ก็ได้คือกัน
ได้ หรือไผอยากเป็นช่างก็ได้
ไผอยากเป็นช่างก็ได้คือกัน
ค่ะสิสอนให้
ก็มีค่าแรงค่าหยังคือกันเนาะก็มาเฮ็ดงานเนาะ
มีค่ะค่ะมีประกันสังคมมีหยังให้ค่ะ
เออมามาเฮ็ดงานครับมาสมัครได้ที่
ค่ะ อู่ประสิทธิ์โชค
อ่าอู่ประสิทธิ์โชคการช่างเนาะหรือว่าก็
ค่ะ
ติดต่อมาถามมึงก็ได้
ค่ะถามใส่หน่อยก็ได้หรือโทรมาหาเจรัตก็ได้
ถามชายน้อยก็ได้ครับเออ ศูนย์แปดหกสี่สามหกห้าหกสองหนึ่งเนาะเบอร์ชายน้อยเบอร์เจรัต
อ่าหรือหรือ ค่ะศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสอง
ครับโทรโทรมาติดต่อมันก็ได้ครับ
ค่ะ
อันตอนนี้ต้องการด่วนเลยเนาะ
ต้องการด่วนค่ะสิบตำแหน่ง
อืม
ใครอยากช่างเชื่อมช่าง
สร้างยนต์ล้วนๆเลยบ่
ช่างยนต์ช่างกลึงช่าง
เชื่อม
เชื่อมมาเลยค่ะสิบตำแหน่งช่างสีอยากได้แห้ง
สร้างสี ก็เอา อยากได้แห้งบ่สร้างสีนี่
ค่ะช่างสีอยากได้แห้ง
มาคุยกันเลยครับ มาคุยกันเลยครับมันเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอู
ค่ะ ค่ะ
อูนี่ปีนี้ขยายขึ้นหลายเนาะ
แมนมีเลเซอร์ได้เบิ่งระบอกเครื่องเลเซอร์
เอาเครื่องเครื่องตัดตัดเลเซอร์บ่
อ่า แมนแมนเพราะว่าเฮาจะพัฒนางานเฮา
อืม พัฒนางาน แต่ว่าปีนี้นี่ได้เห็นแน่นอนครับพี่น้องครับรถเกี่ยวรถใหม่ใช่หน่อย
อ่า อ่า
พี่น้องหลายคนก็ถามมาได้เจว่ารถใหม่เป็นหยังคือบ่เอาไปขยาย
อ่า
เมื่อนี้มาหาเจรัต
อ่า
ได้ได้เบิ่งแน่นอนครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มันสิออกมาสวยงามส่ำใด
อันนี้ก็คือเฮาลงเครื่องมาเพื่อที่จะพัฒนางาน
โอ้เครื่องอันนี้อันนี้บ่เครื่องตัดเลเซอร์นี่
อ่า ค่ะเครื่องตัดเลเซอร์อ่า
อืมราคานี่บ่ธรรมดาเครื่องใหม่เลยบ่เจนี่
ค่ะเครื่องใหม่จ้ะ เป็นล้าน
อืม แบบทุ่มทุ่มเต็มที่เลยเลยเนาะ
ทุ่มทุนสร้างเพื่อพี่น้องอ่าเจ้าครอบครัวเกียวดันพันไรเฮา
อันตัดตัดขายอยู่บ่พวกอันใบเกี่ยวใบหยังนี่
ตัดขายเบิดบาดนี้
แบบเอ่อ
อืม
เขาสั่งสั่งมาเนี่ยเขาก็ส่งให้ได้เนาะบัดนี้เนาะ
สั่งมาส่งให้ได้บาดนี้สิเอาสเปคใดแบบใดอยากให้ตัดหยังคือเฮาออกแบบให้
อืม นี่ครับ อยากอยากให้เฮ็ด อยากให้เฮ็ดหยังก็ได้
แมนออกแบบ
ออกแบบมาเลยก็ได้
ให้เพราะว่าเฮามี
อืม
อ่าเจได้สร้างเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นเก่งทางด้านงานออกแบบนี่ช่างโชคเนี่ยเพิ่นเก่งทางด้านอันงานออกแบบอ่า
อืม โอ้ อืม เกี่ยวเกี่ยวนี่ก็ยังขายคือเก่าเนาะ
ขายคือเก่าค่ะ
อันเกี่ยวเกี่ยวหกสิบเท่าไหร่นี่
หกสิบป่ะ
ครับ
ดี ซี หกศูนย์เนาะ
หกหกสิบราคาเท่าไหร่เอา
หมื่นสองพันห้าร้อยบาท
เจ็ดสิบเด้อบัดนี้
หมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ของ ของยันมาเด้
ยันมา
ยันมาแปดสองแปดยังเนี่ยผมกับบ่ค่อยถนัด
แปดสองกับหมื่นสามพันห้าร้อยแปดห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย
ก็ไก่ราคาไก่เฮี้ยงกันกับของอันนี้คูโบต้าเนี่ยแหล้วเนาะ
แมน แมนราคาใกล้เคียง
เก้าห้าเนี่ยก็หมื่นสี่ห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
ร้อยห้าเด้
ร้อยห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย
เก้าสาม
เก้าสามหมื่นสี่พันห้าร้อย
ซ้ำเก้าห้า
ค่ะก็คือถ้าแม่นนั่นต่อไปถ้าแม่น เอฟ ซี ใส่หน่อยโทรมานี่จะส่งให้ฟรีเลยอ่า
ครับ เกลียวดันนี่นะ
แมนส่งให้ฟรีไม่มีค่าขนส่ง
อันนี้โปรโมชั่นอีกแล้วครับพี่น้องครับ
แมน ส่งให้ฟรี
ผู้ใดอยากได้เกลียวดันครับพี่น้อง อันนี้เฮ็ดไว้ป่ะเนี่ย
เฮ็ดอาเฮ็ดอันลูกค้าจองแล้วค่ะ
อันนี้จองแล้ว
ค่ะจองแล้ว
อ่าผู้ใดอยากได้เกลียวครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ราคาตามที่บอกมาเนาะเจ๋เนาะแต่ว่าบ่มีค่าขนส่งแล้ว
บ่มีค่าขนส่ง
ถือว่าลดให้
ฉลองปีใหม่
ฮะ
ฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่ครับพี่น้องครับ
อ่า
ราคาเต็มครับพี่น้องบ่ได้บ่ได้ไปติดตั้งให้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า กับบ่ได้อันนี้คิดค่าขนส่งเนาะเจ๋เนาะ
ค่ะ
ฟรีค่าจัดส่งครับ
ค่ะ
ปกตินี่ในภาคอีสานเนี่ยราคาอะไรค่าขนส่งอ่ะ
อ่าค่าขนส่งภาคอีสานอยู่ที่ลูกละพันสองร้อยบาท
พันสองร้อยบาทภาคเหนือ
ค่ะ ภาคเหนือนะอ่าสองพันสี่ร้อยบาท
ภาค
ภาคใต้ก็สองพันสี่ร้อยบาท
กะห่วย ลดไปได้หลายบาทเนาะเจ๋เนาะ
ค่ะค่ะ
ราคาถ้าแม่นของเจ็ดสิบนี่ก็หมื่นสามห้าร้อยก็คือว่า
ค่ะ
ตามนี้ถ้าเอาอยู่เฮือนพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยลดโปรโมชั่นให้ครับพี่น้องครับ
อ่า ลด ลดโปรโมชั่นให้
มื้อนี้ มาได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ
อืม
เดี๋ยว ถ่ายพี่น้องติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวชายหน่อยสิไปเอารถมาได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
เอารถมา ตอนนี้กำลังหาสลักอยู่สลักเทรลเลอร์
หาสลักเทเลอร์เพราะว่าติดไปกับรถอีกคันหนึ่ง
เรียกรถเทรลเลอร์ รถเทรลเลอร์อันนี้ของผมเอามาขายไปช่วงนั้นซอด <laughs> ใช่หน่อยซอดครับขายขายกินแหละ
ขายกิน
ก็เลยได้มายืมของอูบ่
<laughs> บอกอีหลีหรือบอกเล่นก็แล้วนะ
เดี๋ยวฮะ บอกบอกอีหลี
บอกอีหลี
นี่ อันที่จองขยายปากอันเก้าสามมาเนี่ยก็อันเบ้าตั้มเบ้าตั้มอันนี้นั่นอัน ซ่องดาวนี่ละนี่เพิ่น
อ๋อ
อันเอาเทรลเลอร์ไปส่งเพิ่น
อ่ะเพิ่นละซื้อนำ
เพิ่นซื้อนำ
เออ
ก็เลยไปหัวจักกันมาได้คิดฮอดไอ้ชายน้อยหลายๆยังไม่เล่นนำเพิ่น
เออ
เอาอันของดีไปให้เพิ่นว่าใส่ดีขนาดครับอ้ายว่าซั่นเพิ่นว่านั่น
เออ เออ
กับบัดเทื่อนั้นก็เลยขอจองไปเด้อเพิ่นว่าอันสงกรานต์เก็บเงินได้ก่อนว่าซั่นสิอัน
เออ
สิเอามาขยายปากเก้าสามเพิ่นว่า ขยายบ่ใหญ่ดอกขยายเป็นเก้าห้า เก้าสามขยายเป็นเก้าห้าก็คือราคาห้าหมื่นห้า แบบอันคันแม่นสิใส่หกดาวหกแขงหยังก็จังค่อยอันนี้เนาะ แต่ว่าราคามาตรฐานนี่อยู่ที่ห้าหมื่นห้าเนาะ
ค่ะ
อืม
ราคามาตรฐานบานี้ถ้าไผจองงานมาพร้อมไส้หน่อยเนาะ
ครับอืมอืมอืม
เดี๋ยวสิให้โปรโมชั่นเพื่อนชายน้อย อ่า
มีเสื้อแถม
มีเสือแถมบ่บ่บ่แม่นเสือแถมแบบทั่วไปนะ
เสื้อใส่หน่อย
อ่า เป็นเสือไส้หน่อย
กับอูประสิทธิโชคการช่าง
ใช่ใช่ทำมาเพื่อรุ่นชายน้อยโดยเฉพาะ
เออ มีเสื้อแถมให้พร้อม
มีเสือแถมให้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งรถก่อนก็ได้เนาะเจ๊เนาะว่ารถชายน้อยสิออกมาจังไดเนาะ
แมน อ่า
อืมอันนี้เป็นโลโก้ที่ใส่เครื่องอันนี้เลเซอร์ตัดบ่เจ๊นะ
แมน แมนแล้วเฮาออกแบบ
อันนี้มันเป็นสแตนเลสเนาะ
สแตนเลส
บัดเทื่อนี่โลโก้อันเพื่อนชายน้อยนี่ก็สิเอาเลสตัดแบบนี้
แมน
แล้วเฮาสิเอาไปติดอยู่ข้างทางอุ้มก็ได้แล้วแต่สิติด
แมน แมน
โอ้เป็นพี่พี่พิเศษขึ้นมาเลยเจ๊เนาะเนี่ย
พิเศษขึ้นมาเลยคือ
เออ
ถ้าถ้าจองคิวเข้ามา
ถ้าจองจองคิวเข้ามาพร้อม
ถ้าจองคิวเข้ามา พร้อมใส่หน่อย
เอ่อ
จะตัดโลโก้ให้
แต่ว่าบางคนเพิ่นก็อยากอยากอันถ้าเบิ่งรถชายน้อยก่อน
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดเฮาก็ให้ไปห้าสิบคันเนาะ
แมน
ห้าสิบคันเนาะ
ห้าสิบพัน
บอกว่าเป็น เอฟ ซี ชายน้อยรถเกี่ยวอันเอามาขยายปากว่าซั่น
แมน แต่สิตัดสติกเกอร์แบบนี้ให้
อืม
ว่าอันรุ่นเพื่อนชายน้อยให้
เออแล้วก็มีเสื้อให้อีก
แมนสิมีคำว่าประสิทธิ์โชคการช่างเจริญพันไร่รุ่นเพื่อนชายน้อยให้
อืม แล้วก็มี มีลดราคาให้อีก
แมน
ห้าพันบาท
ใช่
จากห้าหมื่นบาทเอ้ยห้าหมื่นห้าบ่
จากห้าหาแมนเหลือห้าหมื่นใช่
เหลือห้าหมื่นบาท แต่ว่าถ้าเกิด
ลดแลกแจกแถม
แต่ว่า
อ่า
คันของชายน้อยราคาอันนี้มันต้องจัดเต็มนะเจ๊
แมน
เจ็ดจัดเต็มก็คืออันเจ็ดหมื่น
ค่ะ
เจ็ดหมื่นก็ต้องมีส่วนลดลงอีกเนาะ
แมนถ้าบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนก็ได้เอ้า
ถ้าบอกว่าเป็นอ่ามาจาก เอฟ ซี ไส้น้อยแล้วก็จะขอเป็นอ่าเพื่อนชายน้อยนี่
เออ เออ
เออเขาจะมีโลโก้ตัดให้เลย
นี่
สิเขียนให้อีกไรเอาซื้อให้เลยซื้อว่าแบบเจรัตนี่
นี่นี่ อยากอยากได้อยากได้อีหยังอยากอยากให้เขาเขียนหยังให้
อ่า ให้เขียนยังให้
เขาก็สิเอาเอาคำไหนก็ได้
อ่า แมนซื้อว่าเด่นเพื่อนชายน้อยสินะสลักซื้อห้าเข้าไป
อืม เออ อืม
สินะ
สิเงือสิเอาอันซื้อเจ้าของอันอันนั้นรถเกี่ยวอันนี้รถเกี่ยวแล้วก็เพื่อนชายน้อยไปนำจังซี่ก็ได้คือกัน
เออ แมน แมนค่ะ
อัน
เออ
อืมนี่ครับพี่น้อง
สิเฮ็ดให้ ค่ะ เพราะว่าเครื่องเราเราตัดยังไงก็ได้
ก็คือว่า รถแลกแจกแถมเนาะปีนี้เนาะ
<laughs> รถแรกแจกแถม
ห้าสิบคันห้าสิบคันแรกเด้อพี่น้องเด้อ
แมน ฉลองสิบปีฉลองปีที่สิบเอ็ดของอู่ประสิทธิ์โชคการช่าง
อืมฮะ ห้าห้าสิบคันแรกครับพี่น้องครับราคาจากห้าหมื่นห้าเหลือห้าหมื่น
อ่า
แล้วก็สิได้โลโก้
ค่ะคล้ายๆแบบนี้
แต่แต่แต่บ่แม่นตัวนี้เด้ตัวนี้ตัวนี้ตัดเลนซื่อ
บ่แมนตัวนี้ไหนบ่แมนตัวนี้แมน
อันนี้ตัดเลนซื่อ
ตัวนี้อัน
อืม
เพิ่นตัดเลนซื่อๆเขียนให้เบิ่ง
อืม แล้วก็ได้เสื้อแล้วก็โอ้ยหลายอย่างอยู่ดอก
ค่ะ หลายอย่างรถแรกจากแถม
อืมก็จัดเต็มคือเอาที่สำคัญลดห้าพันบาท
เออ อ่า
เหลืออยู่ห้าหมื่น มัน
ถูกต้อง
ก็ อัน ขยายปากเนาะเกลียวดัน เอ่อ แล้วก็นิ้วนิ้วนิ้วนี่เป็นนิ้วนิ้วรถใหญ่เนาะใส่ให้เนาะ
แม่นนิ้วรถใหญ่
แล้วก็ข้อสปริง
อ่า
สายพานหัวเกลียวแบบร่องคู
แม่น
แล้วก็ตู้เบา
แม่น
ตั้งแต่ปากจนฮอดดากคือเก่า
ใช่
พี่น้องหลายคนก็เคยเห็นรถคันเก่าของผม
เนาะได้ปีละสักร้อยแปดร้อย
อืม
อ่า
เอ่อได้ได้อยู่ได้อยู่แปดร้อยกว่าไร่เพราะว่า
ได้อยู่อ่าตาขันเครื่องนอกก่อน
อืมจัง เครื่องปีปีนี้ปีนี้เจ็บครับปีนี้
นี่นี่เจ็บนะ
อืม เอ่อเพราะว่าอัน
แต่แต่แต่ขั้นนั้นที่ว่าติดตะเกียวดันติดตะเกียวดันไปเจ็ดสิบโปรตัวใหม่นี่
ของเอ่อ ได้ หกร้อยกว่าไร่
ขนาดใส่หน่อยครับเองนะครับปีแรก
อันอันอันใช้ใช้กล้องครับตัวนั้นรถรถใหม่น่ะ
อ่า
รถใหม่เจ็ดสิบโปรนี่ใช้กล้องครับ
อ่า
เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอารถมาส่งเพิ่นก็สิมานำ
อ่า
เพราะว่าเพิ่นหวงแฮงผมไปจับไปไกลบ่ได้หรอก เพิ่นเพิ่นหวงเพิ่นหวง
อ่า ถ้าอยากได้เด้อเกียวดันพันไรอย่าลืมโทรมา
เกี่ยวดันอ่ะเกี่ยวดัน
อ่า เกียวดันพันไร
โปรโมชั่นอันนี้ส่งฟรีครับส่งฟรี
ส่งฟรี
อ่ะ
เออ
เอาไปติดก่อน ราคามันสิขึ้นเนาะเจ๊เนาะ
แมน
เพราะว่าเราไปติดช่วงที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นี่มันยากเด้
แมนถ้าจอบ
ราคามันก็สูง
ถ้าจอบโปรโมชั่นนะเพราะว่า
อืม
สิพุทโปรโมชั่นขึ้นมา
ที่ที่ราคามันสูงอันนี้ช่วงนั้นมันมันบ่แม่นหยังดอกเราบ่มีเวลาเฮ็ดให้มันบ่ว่างเราต้องไปอ่า
อ่า
ต้องไปเรียนเรียนเฮ็ดงานเนาะช่วงนั้นเนาะ
แล้วบ้านนี้ ต้องขออภัย
อืม
เอฟซี
อืม
ใช่หน่อยหรือ เอฟ ซี อูประสิทธิ์โชคการช่าง
อืม อ่า
เอฟ ซี เกียวดันพันไร่บางบางท่านสร้างจองมาช่วงหน้าปีคือส่งให้บ่ท่านไปติดให้บ่ท่านต้องขออภัยอีหลีค่ะขออภัยมากๆ
อืม ครับ อืม เออ ครับ
เพราะว่ามันบ่ทันน่ะนะคะ
มันเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ทันบ่เราก็บ่มีเวลาที่สิเอาไปส่งไปหยังให้จั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะค่ะเพราะว่า
อืม
ตอนตอนงานน่ะก็คือว่าเวลาหน้าเกี่ยวนี่ทีมสร้างสี่ทีม
อืม
เราต้องวิ่งออกติดตามงาน
อ่า คันคันแม่นสิซื้อเราก็ต้องซื้อพยายามซื้อช่วงช่วงนี้เนาะช่วง
อ่า ค่ะคือช่วงนี้
ที่มันบ่ค่อยมีงานนี่มันมันสิได้ถูกครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธรรมธรรมดาแหละซื้อหยังก็ ประมาณนี้เนาะเจ๊เนาะ
แมนแมน
<laughs> ซื้อซื้อรถยามอันนี้เนาะยามเขาเฮ็ดงานมันก็มันก็สิหายากก็แพงเนาะธรรมดาคือกันนั่นล่ะครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมลาแค่นี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไปเอารถมาซะก่อน อ่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ